นี้หมีจะมาบอกนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับ เพื่อนๆ add ไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ Line Elastic Shop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัว at ด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน 100% มีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ย อยู่ 8 ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม UID ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ID กับ Pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี UID เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน 100% แน่นอนนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Black Clover M นะครับ วันนี้มีจะบอกวิธีการ re ID แบบเอาตัว Tier S ทั้ง 3 ตัวที่ใช้ยัน End Game เลยนะครับ คือต้องบอกว่า อย่างน้อยอ่ะเอาไปฟาร์มดันได้ครับ แล้วทำยังไงบ้างใช่ไหม3ตัวละครที่เราควรจะต้องมีที่ทำให้เกมเล่นง่ายไปเลยนะครับ อันนี้เพื่อนๆจะทำรีขายก็ได้ หรือว่าเพื่อนๆจะเอาไปเล่นเองก็ได้ได้หมดนะ ครับ
Hey, Brad, it's time to move.
การลงดันเนี่ยเราจำเป็นต้องมียามีฟานะครับ มันจะทำให้เราลงดันง่ายมาก 1 2 ต่อไปก็ คือโลตัส
I've got three daughters, you know.
นะครับ แล้วก็ตัวที่ 3 คือมา แล้วก็ตัวที่3เนี่ยเป็นน้องฮิวชื่อแซลี่นะครับ แต่จริงๆตัวนี้มันหาง่ายอยู่แล้วไงหมีเลยไม่ค่อยต้องอะไรมาก ปัญหามันคือ3ตัวมากกว่านะ แต่จริงๆคือยามิเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นจบบทที่1เห็นไหมครับ มันจะเปิดประตูแห่งนิพพานตรงนี้มา เราสามารถเลือกตัวละครได้เลยครับ1ตัว ในตู้ซีซั่น จะมี3ตัวก็คือแอสตาแล้วก็มิโมซาแล้วก็ยามีฟ้า ซึ่งอันนี้เดี๋ยวหมีจะมาบอกวิธีแล้วกันครับว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับอันดับแรกคือให้เพื่อนๆเล่นก่อนเป็น 15หมีเคยทำคลิปที่แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเอาละเอียดเพื่อนๆลองไปดูได้พอเล่นไปถึง 15 เสร็จตอนที่เราไปเปิดถึง เจชาร์ลอตถูกไหมครับที่โบสถ์นะ รู้สึกว่าต้องสู้ทั้งหมด2 fight ก่อน หลังจากที่เพื่อนๆไป เปิดตู้ชาร์ลอตเสร็จเนี่ย กดขวาบนครับแล้วกดที่จดหมายเห็นบ้างมันจะแจกตั๋วทั้งหมด10ถูกไหมเสร็จแล้วให้เพื่อนๆสุ่ม อันนี้เดี๋ยวหมีจะขออนุญาตพูดว่าทำยังไงให้ได้3ตัวตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะครับก็เพื่อนๆสามารถทำได้อย่างที่บอกนะครับ ต่อไปหลังจากจบตู้ชาร์ลอตเพื่อนๆเก็บจดหมายเสร็จใช่ไหมครับมันจะได้ตั๋วสุ่ม10อันนี้หมีแนะนำนะไม่ต้องสุ่มตรงนี้ครับ3ไม่ต้องเอา3ตัวในนี้แต่จริงๆมันจะมีโอกาสเนี่ยที่จะออกมากับ โลตัสแต่มันออกน้อยเพื่อนๆดูดิเห็นไหม rate แค่ 0.091 ก็คือเอาง่ายๆครับไอ้3ตัวเนี้ยเดี๋ยวเรารอจบเนี่ยครับบทที่1ได้เห็นไหมก็จะมีประตูแห่งนิพพานที่หมีบอกเราสามารถเลือกได้แต่ว่าการทำ quest เนี่ยมันใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ กดทำไปเรื่อยๆพอทำเสร็จเราจะได้ตัวละครฟรีเลยครับ เพราะฉะนั้นสำหรับการที่เราจะไปรีหาครั้งแรก 15 ควรจะเอามาหรือโลตัสใครก็ได้ตัวหนึ่งประมาณนี้นะครับนี่ ส่วนใหญ่เขาจะไปสุ่มตู้นี้กันนี่เห็นไหมเพราะว่า rate กลับมากับโลตัสเนี่ยออกถึง 0.2 ให้เพื่อนๆ reroll ครั้งแรกเนี่ยเอามากับโลตัสให้ได้ครับเอาอะไรก็ได้ตัวใดตัวหนึ่งถูกไหมครับสมมุติอันนี้หมีออกมาแล้วกันเราได้มาเสร็จแล้วเราก็เล่นต่อเลยครับเสร็จแล้วเราเล่นไปจบบทที่1มันจะเป็นตู้บนเป็นตู้ roll 20 roll ซึ่งอันนี้หมีเลือกไปแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆได้มาใช่ไหม ตอนจบบทที่1ให้ตู้แรกไอ้ตู้บนสุดอะให้เพื่อนๆเอาโลตัสมันก็จะได้มากับโลตัสเลยถูกไหมครับ แล้วพอเพื่อนๆได้2ตัวที่ใช้ end game แทบทุกคอนเทนต์แล้วเนี่ยต่อไปก็คือเพื่อนๆมาจบบทที่1อย่างที่หมีบอกมันก็จะต่อกันเลย จากจบบทที่1รู้สึกไปบทที่2เล่นไปอีกประมาณ 6-7 ด่าน เสร็จแล้วเนี่ยมันจะเปิดประตูแห่งนิพพานต่อเพื่อนๆก็มาเลือก quest ยามีฟ้าเลยครับแค่นั้นเองเราก็ทำ quest ให้หมดแค่นี้แหละเพื่อนๆก็จะได้ตัวเทพหมดเลยครับ3ตัวละครแค่นั้นเองเล่น end game แบบสบายๆโดยวิธีนี้เพื่อนๆสามารถจะเอา3ตัวละครเนี้ยเอาไปขายก็3ตัวมีเห็นคนรับอยู่ตอนนี้ก็ 500-600 บาทอยู่นะ 500-600 บาท 500-600 บาทเห็นราคาอยู่แต่หมีไม่ค่อยอยากขึ้นปกอะไรเดี๋ยวโดนด่า หรือว่าเพื่อนๆจะไม่อยากซื้อแล้วทำตามวิธีที่หมีบอกก็แค่ขยันครับขยันและตั้งใจล้วนๆเลยนะ คือต้องบอกว่ากว่าหมีจะรีได้ตัวหนึ่งเนี่ยโอ้โหประมาณ 40-50 รอบเลยนะมันอยู่ที่ดวงคนด้วยบางคนเพื่อนหมีบางคนก็รอบ2รอบก็ได้เลยตลกมาก อ่ะเดี๋ยวมีสรุปให้ฟังอีกรอบนะสำหรับคนที่ยังงงอยู่เริ่มเกมเล่นยาวเลยครับจนถึงเจชาลอต15ถูกไหมหลังจากเปิดเจชาลอตเสร็จไปเปิดรับจดหมายเสร็จแล้วมาสุ่มตู้นี้เพราะว่ามีโอกาสที่ rate ของ มากับโลตัสจะออกเยอะสุดแล้วในบรรดาตู้นะครับ แล้วพอเพื่อนๆได้มาก็ไปจบบทที่1เอาโลตัสถ้าเกิดตรงนี้ได้โลตัสก็ไปจบบทที่1 20 โลก็ไปเอามาแทนแค่นี้เราก็ได้2ตัวเทพเลยทั้งแทงทั้ง sup ถูกไหมครับเสร็จแล้วอย่างที่หมีบอกก็คือให้เพื่อนๆจบไปถึงบทที่2ก็จะมีในส่วนประตูแห่งนิพพานเพื่อนๆก็เลือกยามีฟ้าแค่นี้ end game อันนี้หมีสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งเนาะ ต่อไปก็คือการรี ID นะครับหมีเคยทำคลิปที่แล้วแล้วบอกไปแล้วแต่ว่าอันนี้อาจจะมีผู้เล่นใหม่แล้วกันเพื่อนๆกดขวาบนนะครับรูป Black Clover นะเสร็จแล้วกดที่ตัวเลือกนะครับที่เป็นรูปฟันเฟืองนะเสร็จแล้วเพื่อนๆกดบัญชีครับแล้วก็เลื่อนลงมาแล้วก็ลบบัญชีเห็นปะ เพื่อนๆกดลบบัญชีเลยแต่อันนี้หมีผูกแล้วมันก็เลยติดต่อเราแค่นั้นเองครับมันจะมีเขียนเลยว่าลบบัญชี หลังจากที่เพื่อนๆลบบัญชีเสร็จเกมมันเนี่ยจะกลับไปตรงหน้าเมนูเพื่อนๆก็กดเข้าเกมเหมือนเดิมครับแล้วก็วนลูป เผื่อเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับแล้วเจอกันนะครับรับประกันได้3ตัวนี้เพื่อนๆก็จะฟาร์มดันไอ้นั่นสบายเลยครับเพราะว่าตัวที่4อย่างแชมมี่เนี่ยมันเป็นตัวธรรมดาทั่วไปมันหาง่ายๆอยู่แล้วถูกไหม ก็ขอให้คุณเล่นเกม Black Clover M อย่างมีความสุขแล้วกันนะครับแล้วเจอกันนะครับ